Previously on Fully Booked.
ตลอด ห้า episode ที่ผ่านมา โปรเจกต์ Fully Booked ได้พา หก ไอดอลบินข้ามน้ำข้ามทะเล ไปเทคโอเวอร์ร้านอาหารไทยถึงเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ Fully Booked พร้อมยังครับพร้อมยัง
พวกเขาต้องเจอกับความท้าทายใหม่ๆ ที่มาพร้อมกับอุปสรรคมากมาย
ดังดังเสร็จแล้วออกเลยออกเลย
ไปครับ ไปครับ
ส้มตำยังไม่พร้อมขายครับ ผัดไทยยังไม่พร้อมขายครับ แต่ไม่ว่าจะเจอกับปัญหามากมายขนาดไหน การเปิดร้านที่ผ่านมาทั้ง สี่ รอบของพวกเขาก็ช่วยกันก้าวข้ามผ่านอุปสรรค และสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่มารับประทานอาหารได้สำเร็จ
แล้วมีปัญหาแล้วทำไมวันนี้เหนื่อยกว่าเมื่อวานวะ ทำไมวันนี้วุ่นกว่าเมื่อวานวะ มันเหมือนจะง่ายนะ
จริงพี่ต้มยำกุ้งอยู่ๆผมทำไม่เป็นต้องมาทำ
Enjoy
Thank you so much. Thank you for coming. ありがとうございます。 Enjoy your service. ありがとうございます。
Thank you for your support. Thank you. ありがとう。
Bye.
แต่ปลายทางสำคัญของโปรเจกต์นี้ไม่ใช่แค่เสิร์ฟอาหาร แต่อาหารที่เสิร์ฟทุกจานยังต้องได้รับการประเมินความพึงพอใจเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลลัพธ์จะเป็นยังไง พวกเขาทั้ง หก คนจะทำสำเร็จหรือไม่ไปเอาใจช่วยพวกเขากันเลยครับ
ชนหน่อยไหมชนหน่อยไหม Fully Booked
อยากเปิดสักอีกแบบ สี่ห้าวัน เดี๋ยวเราจะรวยเกิน
หรือว่า เรากลับไทยเราจะเปิดร้านกันหกคน เฮ้ย เป็นไปได้พี่เอิร์ธผัดไทยกับผัดกะเพรา
หนูขอหน้าที่เช็คบิลแล้วกัน
เอาละครับทุกคนต้องบอกว่าตลอดโปรเจกต์ที่ผ่านมานะครับ พวกคุณมีเลือดนักสู้ที่เต็มที่มากๆ เพราะว่าบางคนก็เริ่มจากศูนย์จริงๆ
ครับ
แต่ทุกคนก็ผ่านมาได้ ยอดเยี่ยมมากครับ ปรบมือกับตัวเองหน่อย ผมอยากให้พวกคุณพูดอะไรถึงโปรเจกต์นี้สักเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ
ถ้าเกิดพูดถึงรายการ Fully Booked เนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยที่แบบว่าได้มาทำอาหารจริงๆเนาะเพราะว่าปกติเราก็ทำอาหารไม่เป็น ผมว่าสนุกมากเลยได้มาทำจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าแบบเออได้เปิดโลกใหม่แบบนึง
ดังรู้สึกว่า ได้เห็นหลายอย่างแบบข้างในครัวที่แบบเราแบบไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ค่อนข้างวุ่นวายโอ้โหรู้สึกว่าแบบเราทีมเวิร์กกันได้โอเคเลยครับผมที่แบบสามารถเสิร์ฟได้ทุกคนแบบทันเวลาครับผม
เอาจริงสนุกมากนะสำหรับบุ๊กอะสนุกตั้งแต่ อี พี แรกแล้วที่เราไปนั่งแบบเหมือน feel ประมาณว่าเราไม่รู้อะไรเลยอะแล้วเราก็ไปนั่งไปเจอวันนั้นเลยอะวันนี้มันก็ยังคงคงคอนเซปต์เดิมก็คือเออเราไม่รู้ว่าอุปสรรคข้างหน้าจะเป็นยังไง แล้วเราได้ร่วมแก้ไปด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ซึ่งบุ๊กรู้สึกว่าเออประทับใจที่แบบไปด้วยกันได้แล้วเราก็ผ่านไปได้อะไรเงี้ย
แล้วแล้วรู้ยังต้องทำอะไรบ้างอะ
ยังไม่รู้
ก็ตอนแรกบอกเลยว่าตอนที่ได้รับ เอ่อมาโปรเจกต์นี้รู้สึกว่ามองไม่เห็นภาพเลยว่ามันจะเป็นยังไง มันมันมืดอ่ะ
มืดแปดด้านเหรอพี่
เรียกเขามองไม่เห็นภาพ สุดท้ายแล้วอะทุกคนคือแบบเต็มที่มาก ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้
เอาจริงกันทุกคนตรงนี้เก่งมากนะ เราเปิดร้านอาหารแบบเนี้ยในเวลาที่มันน้อย แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ยังทำทุกอย่างให้มันดีได้อย่างเงี้ย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาร่วมสร้างความทรงจำนะครับ
กันก็ไม่ได้คิดหรอกว่าแบบว่าวันหนึ่งเราจะได้เข้ามาทำแบบว่างานบริการได้ขนาดนี้จริงๆ เพราะว่าปกติเราก็ไปกินข้าวไปร้านเราไม่ได้เข้าไปรู้เบื้องหลังว่าแบบว่างานบริการมันต้องแบบโหมีการจัดเตรียมตื่นแต่เช้ามาเตรียมของทำนู่นทำนี่จนทำให้เขามีความสุขในอาหารมือมือหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า happy มากๆแล้วก็ดีใจมากๆมันเป็นเหมือนงานกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสองวันเนี้ยที่ผ่านมาเราทำได้แบบเต็มที่มากๆก็ดีใจมากๆครับ
โอเค
สิ่งที่เป็นอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่ยากที่สุดของแต่ละคนคืออะไร
โหสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับดังใช่ไหมไม่เคยมีแบบ ประสบการณ์ในห้องครัวแบบจริง ๆ เลยอะถ้าเกิดไม่ใช่ห้องครัวที่บ้านอะไม่เคยเข้าห้องครัวของร้านอะไรเลย แล้วแบบไม่รู้เลยว่าแบบมันจะเป็นยังไง รู้สึกว่าตรงนี้แบบเรียนรู้เรื่องการทีมเวิร์กได้เยอะขึ้นมากๆสำหรับรายการ Fully Booked ครับผม
อุปสรรคของผมคือทุกเรื่องเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอย่างดังนี่คือไม่เคยเข้าครัวที่อื่น แต่ผมนี่คือไม่เคยเข้าครัวที่ไหนเลย ซึ่งพอมาที่เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันได้แบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆพอมันมาได้ลองทำอะเราก็ได้รู้อ๋อมันคือแบบนี้นะแบบกระบวนการเป็นแบบนี้ สิ่งหนึ่งนะที่ผมได้เรียนรู้จริงๆจาก Fully Booked นี่คือความสามัคคีครับไม่ใช่ว่าเราจะเป็นต้องเก่งที่สุดอะมันเหมือนกับว่าทุกคนมันต้องมีความถนัดที่แบบว่าแต่ละด้านของแต่ละคนอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาแบบมาช่วยกันมันเลยออกมาได้ดีครับ
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผมผมรู้สึกว่าการทำอาหารให้อร่อย ถูกใจเราแต่ไม่ถูกใจเขาก็มี ถามว่าเรียนรู้อะไรผมรู้สึกว่าหัวใจของการเป็นพ่อครัวทำยังไงให้อาหารอร่อยทำไงให้คนเข้ามาทานแล้วมันแบบไม่รอ
บุ๊กคงคล้ายๆพี่เอิร์ธอะคือการการบริการคือบุ๊กก็เป็นคนชอบบริการอยู่แล้วบุ๊กรู้สึกว่ามันมีความสุขที่เราได้ได้จริงใจกับเขาได้มอบความสุขให้เขาแล้วเขาก็ยิ้มกลับมาหาเราบุ๊กรู้สึกว่ามัน fulfill บุ๊กมากความสามัคคีคือแบบสิ่งที่สำคัญที่แบบจะพาพวกเราผ่านอุปสรรคต่างๆได้
สิ่งที่ยากที่สุดมันเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอ การที่เราจะเปิดร้านอาหารเนี่ยแล้วเราเราจะรันให้มันแบบ maintain ให้มันเหมือนเดิมให้มากที่สุดตลอดเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ยาก สิ่งที่ได้รู้ก็คือเรื่องของความสามัคคีนี่แหละครับผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมีหน้าที่หมดแต่ว่าทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าทำงานไม่ทันเพราะว่าเราก็เป็นทีมเดียวกัน
สิ่งที่ยากที่สุดของกันเนาะกันว่าเวลา เพราะว่าทุกอย่างมันมีเวลาที่แบบว่าต้องกำหนด ถ้าเรามีเวลามากกว่านี้ เราอาจจะทำมันได้ดีกว่านี้ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากโปรเจกต์นี้อ๋อก็เอออย่างที่ที่บุ๊กบอกเรื่องการบริการการแบบว่านู่นนี่นั่นแบบว่าเวลากันไปร้านอาหารนะเวลาเราอยากกินอะไรมากๆ คนรอมันจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันช้า เราก็อยากจะทำให้แบบว่าอย่างเต็มที่
แต่นี่สัมผัสได้เลยว่าพี่กันอยากให้ลูกค้าได้แบบได้อาหารไวๆจริงๆอ่ะแบบทั้งเร่งตำพี่กันไม่คุยกับใครเลยแทบไม่คุยกับใครเลย
ใช่แล้วเขาชอบหาว่ากันไม่ยิ้มแต่ว่ากันตอนนั้นน่ะกันน่ะกำลังมีสมาธิในการส่งเนาะเรากำลังโฟกัสกับงานน่ะเขามอบหมายเราว่าเราแต่ก็มีมีไม่ยิ้มช่วงหนึ่ง
เอ อ สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าทุกคนคิดอย่างนี้เหมือนกัน อยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาอย่างอุ่นใจออกไปอย่างอิ่มท้อง
มีความสุขด้วยมีความสุขด้วย
เลย รอพูดคำนี้มานานละ
สุดท้ายแล้วอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆชาวญี่ปุ่นบ้างครับ
นี่เป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนแบบว่าให้ความสนใจเยอะขนาดนี้ แล้วก็หวังว่าครั้งหน้าเราจะมาเจอกันอีกครั้งในรูปแบบแบบนี้อีก
เอออยากขอบคุณครับขอบคุณที่แบบเข้ามาอุดหนุนพวกเราเป็นแรงเชียร์ให้พวกเราตลอดใช่แล้วก็อยากฝากอย่างหนึ่งคือแบบว่าอยากให้บัวลอยบัวลอยบัวลอย ครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้บัวลอยเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของคนญี่ปุ่นขนมหวานของไทยที่บุ๊กชอบระดับต้นๆของของใจบุ๊กเลยครับ
ขอบคุณที่ไว้ใจพวกเรานะครับผมอยากจะแบบมาเจอกันอย่างนี้เรื่อยๆอีกครับผมแบบไม่ว่าจะเป็นแบบในรูปแบบไหน
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับผมที่มาอุดหนุนร้านเราอย่างตอนแรกที่เห็นแขกเข้ามาเนี่ยรับประทานอาหารเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าเขาอ่ะคือตั้งใจทานมากนะคือทุกคนตั้งใจกินและชมว่าอร่อยทุกคนเลยถ้ามีโอกาสนะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาทำให้กินอีกนะครับ
ครับผมก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การตอบรับรายการนี้มาเป็นอย่างดีนะครับพวกเราทั้งหกคนนะครับก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกคนเนี่ยตั้งใจกินอาหารที่พวกเราทำแล้วก็พวกเราเสิร์ฟเนี่ยอย่างดีถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยเราเห็นนะว่าเออเขาจะจะอาจจะรู้สึกว่าเผ็ดแล้วก็อิ่มแต่ว่าทุกคนเนี่ยทุกครั้งเขาก็จะพยายามกินให้ได้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆ
ก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่แบบว่าลงทะเบียนเข้ามาหรือว่าได้เป็นผู้ที่แบบว่าเข้ามาในรายการนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆมากๆสำหรับพวกเราหกคนนะครับดีใจมากๆเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของเราหกคนเหมือนกันที่แบบทำอาหารแบบจริงจังแล้วก็เสิร์ฟให้ทุกคนได้กินแล้วทุกครั้งที่แบบทั้งสี่รอบที่เข้ามากันก็เห็นว่าทุกคนมีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆนะครับก็ที่จริงก็อยากมีโอกาสแบบนี้อีกในในโอกาสหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าโปรเจกต์นี้นะครับเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่การเสิร์ฟทั้ง สอง วัน สี่ รอบ แต่ปลายทางสำคัญของโปรเจกต์นี้นะครับเราต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า และได้รับการประเมินความพึงพอใจเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภารกิจของโปรเจกต์นี้นะครับจึงจะสำเร็จ ทีมงานกำลังรวบรวมใบประเมินของทั้ง สี่ รอบนะครับแต่ว่าระหว่างที่ทีมงานรวบรวมอยู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้พวกคุณไปทำอาหารมาปาร์ตี้นะครับแล้วก็รอฟังคอมเมนต์กันแบบสบายๆโอเคไหมครับ
ทุกคนเดี๋ยวบุ๊กว่าปาร์ตี้เนี้ยเรามาทำอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า
ว้าว
เดี๋ยวบุ๊กเนี่ยเอามาม่าโอเคเนี่ยมา create เป็นเมนูพิเศษแล้วก็มาทำกินกันไหม
เอาใครทำ
อ่ะฉันอาสาไปทำเอง
อ่ะเดี๋ยวบุ๊กด้วยบุ๊กด้วยบุ๊กด้วย
เดี๋ยวด้วยละกัน
โอเค
เอาล่ะพร้อมยังเด็กๆพร้อมแล้วครับโอเคเราต้องไม่ลืมพระเอกของเรา
ครับเลย
ระหว่างรอ
ครับ โอเคทำถึง
เสร็จแล้วครับ
โอ้โหน่ากินมาก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน่ากินจังเลยน่ากิน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาฉลองให้ความเหน็ดเหนื่อยกันหน่อยเดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยแนะนำทีละเมนูกันหน่อยเพราะว่าเพื่อนๆเราเนี่ยตั้งใจทำกันมาก
ขอแนะนำหน่อยเธอพอดีเนี่ยเลือดพ่อครัวมันร้อนไหนๆก็มาถึงญี่ปุ่นแล้วเนี่ยแล้วมีมาม่าโอเคก็จัดไปดิครับมาม่าโอเคกลิ่น truffle on top ด้วยของดีเมืองโอซาก้าทาโกยากิ ส่วนใครนะครับที่ชอบความแซ่บแบบผมนะครับผมแนะนำเลยนะครับมาม่าโอเครสหม่าล่าเนื้อให้ความเผ็ดซ่าชาลิ้นนะครับใครชอบความซ่าความแซ่บแบบนี้ลิ้นชานะครับจัดไปเลยครับผม หอมกลิ่นเครื่องเทศแบบสุดๆไปเลยครับ
เออ
โอเคครับ ถึงเวลาสำคัญของโปรเจกต์นี้แล้วนะครับ กับปลายทางสำคัญที่ทั้ง หก คนต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า และได้รับการประเมินความพึงพอใจเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะประกาศผลนะครับ ผมขอเชิญพี่แท้งนะครับ มาฟังผลการประเมินด้วยครับ พี่แท้งเชิญครับ
ลีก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  เย้ โย่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ยินดีครับยินดีครับ
ร่วมมือกันได้อย่างสนุกสนานมาก
พี่แท้งอยากจะฝากอะไรกับน้องๆหรือมีอะไรอยากจะพูดกับน้องๆไหมครับ
โหมันเป็นประสบการณ์อันใหม่ของพี่เลยเนี่ยพี่เป็นคนที่ทำงานมาเยอะมากสมัยหนุ่มๆนะ ไม่เคยคิดถึงเรื่องแบบสีสันอย่างเงี้ย มันทำให้ชีวิตพี่แม่งดีขึ้นเว้ยคือเนี่ยทุกวันนี้ไอเนี่ยไอเนี่ยไอ เนี่ยที่เราทำกันอยู่เนี่ย มันเหมือนกับเป็นฉากหนังฉากหนึ่งอ่ะเอ้ยพี่ก็มานั่งดูเออแม่งจริงเว้ยมันไม่เหมือนร้านอาหารอ่ะ คือพี่พูดไม่รู้จะพูดไงมันมันเกิดมาเพื่อคอนเซปต์นี้โดยเฉพาะเลยหรือเปล่า
โอเคครับและผลการประเมินความพึงพอใจของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านผลการประเมินก็คือ คือ ผ่านครับ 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 ผลการประเมินนะครับผ่านกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคะแนนที่หายไปนะครับคือคอมเมนต์เรื่องของปริมาณอาหารที่มากเกินไปหน่อย
ไม่แต่รอบแรกกันให้ส้มตำเยอะจริง บอกเลย
พี่เคยสอนเด็กๆมาแบบเด็กมหาลัยเนี่ยมาเรียนที่เนี่ย
ครับ
ยังสู้พวกนี้ไม่ได้นี่นี่เขาสองวันนะ เขาเขาเหวี่ยงกระทะเขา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 เหวี่ยงกระทะได้เขาทอดไก่ได้เขาทำอะไรเนี่ยแต่คนปกติเนี่ยมันต้องใช้เวลานะแต่ทำอย่างเงี้ยนะพี่ว่าต้องสองเดือน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ love love ครับพี่แฮง love love ครับพี่แฮง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณครับ
โอเคครับโปรเจกต์ Fully Booked นะครับจะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดพวกคุณทั้งหกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่แทงด้วยนะครับขอบคุณพวกคุณทั้งหกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่สู้กันมาถึงวันสุดท้ายนะครับหวังว่าการเปิดร้านครั้งนี้นะครับจะทำให้ทุกคนได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ความทรงจำดีๆกลับไปแล้วพบกันใหม่นะครับกับ Fully Booked ครับขอบคุณนะครับ
ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับทั้งห้าคนนะครับว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่พวกเราเนี่ยเริ่มต้นกันมาตั้งแต่วันแรกแล้วก็อยู่กันจนถึงวันสุดท้ายนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเป็นความทรงจำที่พิเศษพวกผมเนี่ยนะครับดีใจมากๆที่ได้มาเป็นหนึ่งในหกคนแรกของ Fully Booked นะครับ
ขอบคุณทีมงานทุกคนนะผมที่เลือกผม พอได้ลองทำจริงๆผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสนุกสนุกดีครับสนุกดีก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่รู้สึกว่าแบบโตเกือบแก่ไปก็อยากจะเปิดร้านอาหารเลยนะครับ
รู้สึกสนุกด้วยที่แบบได้ทำงานเป็นทีมแล้วก็แก้ปัญหาไปด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้วครับหกคนก็คือมันไม่ได้แบ่งเลยเราช่วยกันหมดเลยสรุปใช่มันก็เป็น Fully Booked ของเราครับใช่ครับ fulfill fulfill
อยากจะบอกเพื่อนๆว่าทุกคนเก่งมากครับผม เพราะแบบทุกคนอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานการทำอาหารแบบสูงขนาดนั้น แต่ทุกคนสู้ไปกับมันแล้วก็เป็นทีมเวิร์กกันก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่คอย support กันและกันอย่างนี้เสมอไปครับ
บอกเลยว่าตอนที่ได้รับมาโปรเจกต์นี้รู้สึกว่ามองไม่เห็นภาพเลยสุดท้ายแล้วว่าทุกคนคือแบบเต็มที่มากดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้หวังว่าครั้งหน้าเราจะมาเจอกันอีกครั้งในรูปแบบแบบนี้อีก
ถ้าทุกคนได้ดูก็จะเห็นว่าทุกคนน่ะตั้งใจกันมากๆแล้วก็ทุกคนก็ทำได้ได้ดีมากๆในในเวลาเท่านี้ขอบคุณมากๆกันว่ามันก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่เราแบบว่าได้เจอกันเราก็ไม่คิดหรอกว่าวันหนึ่งเราจะได้มาขายอาหารให้กับแฟนๆชาวต่างชาติเนี่ยก็ดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับในรายการ Fully Booked ครั้งนี้ด้วยครับก็ดีใจมากๆเลยครับ